สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาชมสวนจ้า มาพามาชมธรรมชาติ พามาชมธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ ออกจาก ปิดร้านแล้วนะจ๊ะเนาะ ปิดร้านแล้วห้าโมง มาอยู่มาหาปกป้องอยู่วัด ปกป้องมาอยู่วัดเมื่อเช้านี้นะจ๊ะเนาะ อ้าวแว่นตาใครคุ้มครอง ต้นไม้ ใครลืมแว่นตา ใครลืมแว่นตาหรือเปล่าเนี่ย ยายเมย์ลืมใช่ป่ะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาเอา
แม่ของยายแม่นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวยายเมย์ก็มาเอา พาพี่น้องมาชมธรรมชาติจ้า บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีมาก เอาย่างมานำหยัง สิพาย่างไปเบิ่งทางพุ่น โอ้ อันนี้ต้นยาง ปกครองเพิ่นมีต้นยางแล้วนี่ นี่ไงยาง เอาเห็ดมาใส่เลยนี่ ต้นยางนะจ้ะนี่ เห็นบ่ เอาเชื้อเห็ดมาใส่ ก็ได้กินแล้วตัวนี่ ต้นยางนะ ธรรมชาติดีจังเลย หนูต้นมะเขือก็มีลูก อืม ต้นมะเขือ อันนี้ต้นอะไรคุ้มครอง นี่ ต้นไม้อหย่างพวกนี้ คล้ายๆต้นน้อยหน่า คล้ายๆต้นทุเรียน แต่บ่รู้ว่าต้นอหย่างจ้ะ อันนั้นต้นพะยุง น่ะ ต้น ต้นพะยุง อืม บรรยากาศดีนะพี่น้อง พาชมบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก พื้นที่บริเวณวัดจ้ะเพิ่นปลูกอันต้นไม้ ปลูกไม้ยืนต้น โอ้ยมีผักบุ้งด้วยคุ้มครอง มีผักบุ้งด้วย เก็บผักบุ้งไปผัดไหม
เดินตรงนั้นมันถึงจะเยอะตรงไหนนั่นน่ะ
ฮะ ไหนเดินตรงไหนถึงจะเยอะไปเราไปเก็บผักบุ้ง
ตามมา ผมพาแม่ชีมาเก็บตรงนี้แหละ ถุงตัวเนี้ยถุงตัวเนี้ยเต็มหมดอ่ะ
อืม เอาไปผัดเหรอ บรรยากาศดีดีจ้ะ บรรยากาศดีมาก
ช่วยเก็บไหมเนี่ย
นะ อยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวต้องไปดู
พามาชมธรรมชาติ อยู่บ้านก็เบิ่งแต่เลี้ยวเบิ่งแต่ติ๊กต็อกหั่นล่ะ
ต้องไปดูเขาตัดมะเฟือง
พาพี่น้องมาชมธรรมชาติค่ะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีดีไหนเก็บผักบุ้งตรงไหนวะ
ตามมาตามมา
สิไปเก็บผักบุ้ง ทักผัด
นี่ก็จะเป็นผักบุ้งที่เขาตัดไปแล้ว
เบิ่งทั้งข้างผุนเป็นไร่นาด้วยจ้ะคุณมันมาเขียวๆ
นี่ตรงนี้
นะ
นี่ผักบุ้ง
เนี่ยเหรอ เดินนี่เตี๋ย
เนี่ย เนี่ย ยาวไปนู่น
นะตาผักบุ้ง ตรงนี้หลวงตาไม่ดำนาเหรอคุ้มครองฝั่งเนี้ย
มันเป็นพื้นที่ของชาวบ้าน
อ้าวเหรอ ตรงนี้ไม่ใช่ของวัดเหรอ แม่นหรือ คือห้อมหัวไปอยู่สั่น แม่นของวัดนั่นแหละ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ ป่าผักบุ้ง
ปลาผักบุ้งพี่น้องตั้งข้างเนี่ย อืมบ่ยอดผักบุ้ง จะได้เก็บผักบุ้งได้ป่ะเนี่ย นี่หยังเจไดใจดี
โอ้มันมาเล่นน้ำนี่เอง
เจไดใจดีทำอะไร คันพ่อหมาพ่อแมวเสียงสองเสียงสิบกลับมา
อีกตัวนึงไปแล้ว
เบิ่งเบิ่ง เจไดใจดี มามา เจไดใจดี พี่น้องสิได้เก็บผักบุ้งแล้วเด้อบัดนี้เด้อ จะได้เก็บผักบุ้งแล้วอู้บรรยากาศดีนะพี่น้อง อืมบรรยากาศดีมาก พุ่นน่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า